หยุด
โอ้ยนิดเดียวพี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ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 ก่อน
ไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยว วิ่งมาตั้งไกลนี่ก็ยังไม่ยังไม่ยอมบอกเลยสักทีจะรีบไปไหน
แหมนิดเดียวเองเหนื่อยไหมเนี่ยเหงื่อแตกเลยฮะท่านผู้ชมครับ
เหนื่อยดิเอางี้
นะ ครับผม
พูดถึงท่านผู้ชมทักทายท่านผู้ชมก่อนไหม
อ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สงสัยไหมว่าลุงเลของเราเนี่ยเขาเขารีบไปไหนทำไมลุกลี้ลุกลนจังคุณจะทำอะไรครับ
แหมที่ผมรีบขนาดนี้เนี่ย
อ่า
ผมเนี่ยทำเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยนะและท่านผู้ชมทางบ้านด้วย
มันคืออะไร
อ่าอันนี้เนี่ยมันยังบอกไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวก็รู้
เป็นความลับงี้
เป็นความลับ
นะอ่าเดี๋ยวเราพักความลับของพี่เลไว้นิดนึงแล้วกันนะเพราะเรามาถึงสมุทรสงครามสักทีเนี่ยนะ
ครับผม จ้ะ ครับผม
เราก็จะต้องมีภารกิจที่ต้องทำครับเราจะต้องตามหาวัตถุดิบนะที่เป็นวัตถุดิบพื้นบ้านคุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร
เอาจริงไหม ของขึ้นชื่อของที่นี่นะฮะข้อมูลของของผมเนี่ยค่อนข้างเป๊ะอยู่แล้วคงหนีไม่พ้นเรื่องของปลาทูหน้างอคอหักถูกต้องไหมครับท่านผู้ชมครับถูกต้องไหมครับคุณชาคริตครับ
อืม ผิดครับพี่เลครับ
อ้าว ฮะ
เป็นวัตถุดิบที่พื้นบ้านยิ่งกว่านั้นแถมมีที่แม่กลองที่เดียวเพราะ
อ่ะฮะ มีที่นี่ที่เดียว
อาจจะมีที่อื่นก็ได้แต่ผมไม่เคยเห็นแต่เท่าที่รู้มาคือเขาก็ไม่เคยเห็นกันที่อื่นเลยยกเว้นที่แม่กลอง
อ่ะ อ่ะ ไม่แต่เมื่อกี้ ผมแอบดูในตลาดแล้วนะมันก็จะมีพวกแบบอาหารทะลงทะเลกุ้งหอยปูปลาแล้ว
อ่า เอางี้มันมันมันไม่ใช่สัตว์ครับผมแต่ที่ผมพูดถึงนี่มันคือวัชพืช
มันมันเป็นวัชพืชเหรอ
ใช่
เฮ้ยเราเราจะต้องตามหาเราจะต้องกินวัชพืชกันแล้วเหรอนี่นี่ผมเร
คือ
แมคโดแนลด์แล้วคุณชาคริต แย้มนามไหมเราจะต้องกินวัชพืชแล้วเหรอ
ที่มีประโยชน์มากๆต่อร่างกาย
มีประโยชน์เฮ้ยชั่วโมงนี้เราต้องการนะ
ถูกต้องอ่าชั่วโมงนี้ต้องการวัชพืชที่มีประโยชน์และที่สำคัญครับผม
ครับผม
original ที่สุดมีที่แม่กลองที่เดียว
อือ
วัชพืชที่ผมกำลังพูดถึงนี้คือ
ครับผม
ชะคราม
ชักครามเดี๋ยวขออีกทีเด้
คือคนพื้นเมืองนะครับสมุทรสงครามเนี่ยนะครับผมบางคนก็อาจจะเรียกว่า
ครับผม
ชักก็ได้ชักครามหรือสาคราม
อืม ครับผม อืม
นะก็เป็นวัชพืชชนิดหนึ่งนะครับผมที่ขึ้นตามพื้นที่ที่เป็นดินเค็มซึ่งแปลว่าแน่นอนที่สุดเจ้าตัวชะครามนี่จะต้องมีไอโอดีนสูงนะซึ่งที่นี่นะครับเขานิยมกันมากนะแล้วทำอะไร
ครับผม เอออยากอยากรู้เหมือนกัน
มาทำเมนูมาทำเมนูได้หลายอย่างมาก
ครับผมอย่างเช่น
เริ่มเริ่มตั้งแต่เอามายำเลยยำใบชะครามหรือจะเป็นลวกจิ้มกีกะน้ำพริกกะปิก็ได้มีราดกะทิหรือจะเป็นแกงเผ็ดปูแกงเผ็ดกุ้งใส่ใบชะครามเป็นแกงคั่วใบชะครามเป็นไข่เจียวใบชะครามไป
ยำ ฮะ อ่ะ โอ้โห อ่ะอ่ะ อ่ะพอพอพอ อ่ะพอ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 อ่ะอ่ะพอพอพอเข้าใจละ
ทำได้เยอะมาก อ่า
คือทำได้หลายอย่างเพราะฉะนั้น
ถูก
ไอ้ชะครามเนี่ยน่าไปหาเหมือนกัน
อ่า ถูก
แล้วเรามาลองทำกันผมว่าน่าโดนสักจานสองจาน
ใช่ที่สนุกคือเราไม่รู้ว่าชะครามหน้าตาเป็นไง
อืม
ครับผม
ผมว่าเราไปหากันเลยดีกว่าคุณไปฝั่งโน้นนะ
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวผมแยกไปฝั่งนี้
อ่าฮะ
นะแล้วเดี๋ยวเราช่วยหากัน
เอ๊ะพี่เลแล้วนี่มันมันมันเหมือนรางรถไฟปะ
โอ้ยเขามีมานานแล้วเขาเลิกใช้แล้วเออคุณไปหาก่อนแถวโน้น
เหรอ เออโอเค ที่มันคอหักเนี่ยเพราะว่าเขาใส่ในเข่งไงใช่ไหมพี่ ต้องหักก่อนเหรอทำไมอ่ะอ๋อมันไม่พอไงมันยาวกว่าเข่ง เห็นไหม พี่ธรรมดาแล้วในตลาดเนี่ยเขาจะมีพวก ขายใบชะครามเป็นเรื่องปกติแล้วป่ะฮะหรือว่า แค่ต้องเดินหาดูบางร้านใช่ไหมที่เขาจะใช้ใช่ไหมเอ๊ะที่นาเกลือที่นาเกลือมี ที่นาเกลือมีแล้วเราจะมาหาในตลาดทำไมเนี่ยแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เลหาได้ป่ะ
เอ๊ะแล้วบาลิวสักตัวไปฮะ มันเสียชีวิตแล้วใช่ไหมครับ ผมหาใบชักครามอยู่ครับฝั่งโน้นเหรอฝั่งโน้นก็มีนะ
ชมพูไปชาพู
ชาพู อ๋อมีแต่ใบชาพูไม่มีชะคราม
ทองโคนนะไปเลยชาคามไปเก็บไปเลยจอดรถแล้วก็เก็บข้างทาง
ชาหัว อ๋อเก็บข้าง
เออขโมยเขาได้เลยเขาไม่
อ๋อเก็บเก็บข้างทางก็ได้
ใช่ไปด้วยกันไปกับป้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาซื้อเอาดีกว่า หาใบนี่ครับชะครามครับ มีไหมชะครามไหนไหนไหนมีมีไหมฮะอ๋อรออยู่นี่โอ้ย
อยู่นี่
อ๋อสวัสดีครับ
ดีจ้า
สบายดีนะครับ
จ้า
นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าชะครามเกิดมาไม่เคยเห็นมาก่อน คล้ายๆกับสาหร่ายเหมือนกันนะ
อ่า
ปกติขายยังไงวะ
โลละห้าสิบ
โลโหโลห้าสิบ ขอขอสองโลห้าสิบแล้วกันอ่ะ
เอาไปก่อนยาย
อ่ะไม่ไม่ไม่ช่างก่อนนะ
เออยายให้ฟรี
โอ้ให้ฟรีคนที่นี่น่ารักจริงๆนะท่านผู้ชมครับ
ยาย
เนี่ยได้แล้วครับ
คนหล่อหมดตัวแล้วเนี่ย คนหล่อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านสวัสดีครับ อ้าวเฮ้ย
อ้าว
นี่ไงได้ได้มาแล้วพี่นี่นี่นี่
โอ้โหเฮ้ยโอ้โหได้มาจริงด้วยสุดยอดเลยอะเฮ้ยอย่างนี้เราก็ไม่ต้องผมไม่ต้องไปเดินหาแล้วดิ
มัน โอ้ยไม่ต้องหาแล้วเมื่อกี้คุณหาเจอไหมไม่มีโอ้โหมามือเปล่าเลย
ไม่มีแต่ว่าผมไปได้ผมไปได้อย่างอื่นมาอีกเยอะแยะเดี๋ยวค่อยไปดูว่าเราจะทำอะไรกัน
อ่า
นะแต่จะบอกว่าที่ตลาดนี่เจ๋งจริงนะพี่เลนะแบบว่าเป็นตลาดที่แบบว่ามีของเยอะมากแล้วก็บอกมีมานานแล้วด้วยตลาดนี้
ได้ ครบทุกอย่างครับพี่ครับอย่างเนี้ยเนื้อหมูเนื้อหมูก็มีแน่ฮะเห็นไหม
เออ เนี่ย อ่าครับผมอืม
พี่มีแบบวิธีเลือกแบบเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยไหม
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับพี่เลครับถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงเรื่องการเลือกเนื้อหมูใช่ไหม
ครับผม ครับผม
คือบางเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดมาซื้อที่ตลาดเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะเจอแบบว่าบางร้านที่เขาแบบต้องการที่จะแบบว่าได้เนื้อหมูที่แบบมีเนื้อเยอะๆ
อืม อ่า
ไขมันน้อยๆ
ครับผม
นะแล้วก็ขายได้ราคาแพงๆ
อืม
เขาก็อาจจะใช้แบบเขาเรียกว่าสารเนื้อแดง
อ่า
เอ่อสารแดงก็คือว่าเป็นการสารเร่งให้หมูได้เจริญเติบโตผลิตเนื้อแดง ให้มากขึ้น
อืม ครับผม
นะฮะจนไขมันเนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยตาเปล่าเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแบบว่า
อืม
ดูได้เลย
มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะท่านผู้ชมครับ
อ่า
มันก็ส่องได้ใช่ไหมเมื่อกี้แผงอยู่ไหนแผงป้าเมื่อกี้
ไม่ต้องแล้ว
มันเข้าไปอย่างนี้ได้
ไม่ว่าจะใช้ไม่ว่าจะใช้ตาเปล่าหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพวกแบบว่าใช้กล้องขยายเราก็ดูไม่รู้หรอกนะครับผมแต่ถ้าเกิดนะจะเอาให้แบบว่าหายห่วงไปเลย
นะ อืม อ่าฮะ
ก็เข้าซูเปอร์ไปนะครับไปซื้อแบบที่ว่าเขาแพ็คนะฮะให้คุณเสร็จเรียบร้อยสวยงามมาจากโรงงานที่ได้มาตรฐานและเป็นที่ไว้ใจ
อืม พูดมาขนาดนี้ตอนนี้เนี่ยคุณกำลังตามหาซื้อเนื้อหมูอยู่หรือเปล่า
อืม เปล่า
เปล่า
เปล่าก็พี่ถามผมปะ
เอาก็นึกว่าหาเนื้อหมูอยู่โอ้โหเล่าซะยาวเลย
เออ อ่ะคุณได้ใบชะครามมาแล้วเมื่อกี้นี้ที่ผมไปเดินผมก็ได้ของมาเหมือนกันแต่ว่ามันถือไม่ได้มันเยอะเลยให้ทีมงานไปเพราะว่า
อือ อ๋อ
โอ้โหมีหลายอย่างที่เราจะไปประกอบทำเมนูของเรา
เขาไปเซ็ตไว้แล้ว
เซตเวลาเซตรอเวลาเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันเลยข้างหน้านี่เอง
ในตลาดเนี่ย
ถามแถวนี้แหละ
คุณมั่นใจนะ
มั่นใจ
คุณเคยมาไหมที่นี่
ไม่เคยทำไม
ที่นี่เนี่ยระทึกต้องรีบมานิดหนึ่งและรีบมาแล้วก็รีบทำแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีรีบเก็บด้วย
ทำไม
อ่ะไม่เชื่อผมใช่ไหมลุยเลยดีกว่า
ทำไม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 
มาเหอะ
ระทึกอะไร
ไปไปมันระทึก
ฮะ พี่เลครับผมมีความรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงอะไรอยู่อะ
ฮะครับ โอ้ยไม่มีอะไรหรอกแถวนี้สบายสบายคนเยอะใช่
อ่าฮะ เหรอแต่ว่าล่มเขาเริ่มหุบกันแล้วนะเฮียนะไปดีกว่านี่
โอ้ยอย่างนี้เราก็ต้องหุบ มันมันใกล้มันใกล้มาก
รอดไหมรอดไหมของเรา
โอ้ยพอดีไม่ต้องห่วง
โอ้โห